และขอต้อนรับ Miss Universe Thailand
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราเคยไปบ้านเขาสองคนแล้วแต่คำถามคือ Miss Universe Thailand ทำไมต้องมีแอนนำหน้าหมดเลย
นั่นน่ะดิ
เพราะอะไรเคยสงสัยกันบ้างไหม
นี่ฉันเปลี่ยนชื่อแล้วนะ
เป็น
แอนภัคจีรา
มันเป็นความบังเอิญ
บังเอิญใช่ไหม
ใช่ใช่บังเอิญค่ะบังเอิญ
แต่ไม่กดดันนะคะสำหรับคนต่อไป
แต่กดดันนะ
กดดันไหม
ไม่ไม่ไม่
โอ้เราเข้าข้างในกันดีกว่าไหมอ่ะป่าป่า
ถอดมงกุฎกันแล้วหนักไหมถามจริงเหอะข้อเครือแบบเคล็ดมีบ้างไหม
มีค่ะแต่สิ่งที่เป็นอ่ะคือหนูจะมีแบบหลุมบนหัว ถ้าใส่นานๆเป็นหลุมเลยเหมือนแบบมันเป็น
อ๋อมันเหมือนเป็นเจาะไว้มันจะต้องยึดไว้
เพราะมันจะเอ็นไปข้างหลังนิดนึงค่ะเลยเอา like the weight มันจะนั่งข้างหน้า
แต่แต่ของหนูถ้าใส่นานๆอ่ะจะเป็นไมเกรนแล้วก็ปวดตาใช่
แล้วในขณะที่ต้องยิ้มต้องพูดตลอดเวลาแต่ว่าเจ็บหัวเหลือเกิน
ก็จะมึนแล้วก็จะเป็น
อ๋อเหรอแสดงว่าแต่ละคนกว่าจะได้ความสวยเนี่ยเหมือนมันเจาะเอาไว้อะมันจะต้องยึดเอาไว้อันนี้เป็นไมเกรนอันนี้เกือบแทบจะเป็นลม
แต่ยิ้มไว้ก่อน
ยิ้มไว้ก่อนคือไม่สวยไม่ได้ในขณะใส่มงกุฎสองคนได้มีโอกาสไป Miss Universe แล้ว
ค่ะ
หนูได้ไปที่ประเทศ
อิสราเอล
อ๋อหนูไปประเทศ
นิวออร์ลีนค่ะที่ ยู เอส เอ
ที่อเมริกาอีกปีนี้ปีนี้สรุปแล้วไปเขาจะไปกับประเทศไหนครับ
เอลซัลวาดอร์
ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่อยากจะมีข่าวข่าวเขาว่าอาจจะไม่มีการประกวด Miss Universe
โอ้อันนี้ไม่จริงค่ะ
หนูจะได้ไป
ต้องได้ไปค่ะเพราะว่านั้นจะไม่มีมงมงสาม
ย้อนไปหน่อยได้ไหมว่าตอนที่ประกวดเนี้ยก็จะมีเดินแต่ละแบบมันต่างกันไหมทั้งแต่ละรอบเนี้ยเวลาเดิน
มันแล้วแต่เพลงกับแล้วแต่แต่ character แต่ละคน
แต่สังเกตอย่างหนึ่งเวลาเดินชุดที่เป็นแบบเขาเรียกนะชุดราตรีอ่ะ ทุกคนที่เป็นนางงามนะจะดูช้ากว่าชีวิตจริงมันต้อง slow
ความ dramatic
แล้วก็ไม่สะดุดไงค่ะ
อ๋อเพราะมันกลัวสะดุด
เพราะชุดราตรีหนักมาก
อ๋อมันต้องเดินช้าเพราะไม่ความจริงไม่ใช่หรอกหนึ่งกลัวสะดุดสองชุดหนักใช่ไหมล่ะ
ชุดหนูสิบกิโลนะ
สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการประกวดนางงามคือการตอบคำถาม เดี๋ยววันนี้เราจะมีซองคำถามแบบประเด็นร้อนๆให้น้องทุกคนเป็นคนเลือกอ่ะแล้วก็ตอบมาอาจจะตรงกับประสบการณ์ของใครก็เล่ามา
ว่ากันไป
ไม่ใช่ซองผ้าป่านะเปิดมาขอขอร่วมอนุโมทนาบุญไม่ได้นะ
เริ่มจากพี่แอนชิก่อน
เลยเหรอ มา
บัมบาดีบาดีบัมบัม โอ้ย
โอ้
เคยโดนเหยียดเชื้อชาติเหยียดภาษาไหม
หนักที่สุดคือตอนที่หนูเคยอยู่ออสเตรเลียเพราะว่าหนูเป็นลูกครึ่งออสเตรเลียแล้วบางทีอ่ะคนอาจจะไม่รู้สมมติเราอยู่ไทยเนาะคนก็คิดว่าเราฝรั่งอยู่นู่นคนคิดว่าเราเอเชียแล้วหนูจะได้คอมเมนต์บ่อยมากไม่อวยตัวเองด้วยนะแต่เขาบอกว่าสำหรับคนเอเชียเธอสวยมากเลยนะ มันคือการเหยียดคนเอเชียว่าแบบปกติเขาจะไม่สวย ถ้าเขาคิดว่าเราสวยแบบที่เราสวยไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อชาติเขาก็ต้องบอกว่าเธอสวยมากสิแต่ทำไมเขาต้องมาบอกว่าสำหรับคนเอเชียทำไม
ถ้าสมมติในกองประกวดที่มีผู้หญิงหลายๆคนล่ะใน Miss Universe อย่างเงี้ยที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ไม่เคยโดนตรงนั้นเลยค่ะ ไม่เคยโดนต้องพูดตรงๆ
เพราะว่าจริงๆมันมาหลากหลายเชื้อชาติเหมือนกันอยู่แล้ว
เพราะอย่างหนูน่าจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักอยู่แล้วไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นหลักอยู่แล้ว
คนไทยบูลลี่ภาษาไทยหนูนะ
ทำไมอ่ะ
บอกว่าหนูเป็นคนไทยพูดไทยไม่เป็น
แต่ว่าตอนที่หนูไปก็ไม่นะเพราะหนูใช้ภาษาไทยแบบตลอดเลยแต่ละคนที่ประกวดเขามีความที่จะแบบไม่ไม่มาติดเรื่องพวกนี้แล้วอ่ะ
คำถามต่อไปค่ะ
คำถามต่อไปครับนี่น้องแอนเสือ
แอนเสือ โดนเล่นของใส่กลางกองจริงไหม
แล้วไม่มีหรอกเออเล่นของใส่เขาไม่ได้ <laughs> มีมีประมาณแค่แบบพกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไป
พกอะไรไปบ้าง
อ่ะตอนที่หนูไปประกวดหนูพกอะไร
ตอนนั้นหนูไปศาลหลักเมืองแล้วหนูถวายดอกไม้ให้แล้วเหมือนเขาจะมีพราหมณ์อะค่ะเขาก็หยิบดอกดาวเรืองให้เอาไปนะไปต่างประเทศเลยรวมถึงตะกรุดอะไรต่างๆที่มันแบบ
ตะกรุดจากที่ไหนลูก
หนูจำชื่อวัดไม่ได้แต่เป็นตะกรุดที่แบบ
ส่วนใหญ่พี่เลี้ยงเนี่ยแหละตัวดี เพราะนางงามเองไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พี่เลี้ยงเนี่ยแหละโอ้โหถูกต้องไหมลูกพี่เลี้ยงหนูพาหนูไปไหนบ้าง
อ๋อพี่เลี้ยงไม่ได้พาไปไหนค่ะแต่ว่าแอนได้ยินจากเบื้องหลัง
เขาเล่าว่ายังไงลูก
แบบกวนพี่เลี้ยงที่ไปเล่นของแต่ว่าบางครั้งนางงามก็ไม่รู้เลยเขาก็ไปแบบเป็นตัวกลางแบบประมาณนั้นนะคะเลยเราก็ต้องระวังบ้างเราเรารู้ว่าเขาไม่ได้หวังร้ายไม่ดีให้เรา
แต่เขาอยากให้หนูชนะ
ไปมูให้ลูกสาวอย่างนี้ไงอยากก็ให้ลูกสาวได้ตำแหน่ง
เอาจริงๆในกองก็มีเล่นของจริงๆไหม
สมัยก่อน เคยได้ยินมาแบบนางรูปอ่าอะไร
นางรูปเป็นยังไงลูก
นางรูปแบบสมมติหนูโหแบบไสยศาสตร์เต็มตัวเลยแล้วสมมติสมมตินะคะหนูเป็นรูปรูปแอนอย่างเงี้ยแอนก็รู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยมั่นใจวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเขาจะว่านางรูปอีกอย่างหนึ่งก็คือจะไม่ใช่เกี่ยวกับไสยศาสตร์และสมมติจะเป็นการแกล้งแล้วกันแอบใส่อะไรในอาหารบ้างอะไรอย่างเงี้ยท้องเสียหรืออะไรแต่มันสมัยก่อนนาน
สมัยก่อนไม่ใช่สมัยนี้
ใช่หรือแม้แต่แบบเอาตะปูใส่ในรองเท้า
อันนี้ไม่ได้เล่นของแล้วอันนี้คือของ อันนี้คือแกล้งละ
ซึ่งสมัยนี้ไม่มีแล้วเพราะว่ามันตรวจตรวจจับได้ตลอดเวลากล้องวงจรปิดหรืออะไรต่างๆใช่ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีเราก็ไม่เคยเจอด้วยแบบนั้น
อ่ะโอเคคำถามสำหรับคนสุดท้ายน้องแอนโทเนีย
Yes
เคยโดนกรีดชุดนางงามก่อนขึ้นเวทีไหม
ไม่เคยนะคะ
แล้วเขามีเรื่องกรีดชุดนางงามก่อนขึ้นเวทีรุ่นใคร
มีเคยมีอันนี้เคยมีจริงๆกรีดเลยค่ะ
กรีดเลยเหรอ ในในในรอบไหนอะ
prelim หรือ final อะค่ะใช่เป็นรุ่นพี่แต่ว่าก็น่าจะปีไม่ไม่นาน
ไม่นานนี้ไม่นานนี้ใช่ค่ะ
หมายถึงทุกคนจะต้องเตรียมชุดราตรีมากันเอง
ใช่ใช่
ปรากฏว่ามีคนไปกรีดรุ่นพี่
ที่ได้ยินโดนกรีดคือเมืองนอกนะ
ของหนูเลยต้องเตรียมชุดราตรีสำรองไปด้วยเผื่อแบบมีการชำรุดหรืออะไรขึ้นมา
ที่เขาบอกขนกระเป๋ากันไปเยอะๆของหนูขนกี่กระเป๋า
หนูหนูได้แปดใบ
แปดกระเป๋า
แปดใบ
สิบสาม
สิบสามขนอะไรก็ไปนะ
โอ้หนูก็งงใส่ไม่ครบด้วย
เสื้อผ้ามีห้าสิบหกสิบกว่าลุคอะบางทีก็เปลี่ยนสองลุคต่อวันสามลุคต่อวัน
ใครเป็นคนเลือกว่าสุดท้ายแล้วเราจะใส่ลุคเนี้ยไปงานนี้นี้
ในที่สุดต้องเป็นเราอยู่แล้ว
แล้วเราต้องเก็งข้อสอบดูประเทศอื่นเขาไหมว่าแบบว่าวิชุดนี้มาแรงฉันต้องแรงกว่าอะไรเงี้ยมีไหม
มันมีแต่มันเปลี่ยนไม่ทันด้วยความที่เราเตรียมไปจากประเทศไทยแล้วอะค่ะมันก็จะมีอยู่เท่านั้นหรือบางครั้งแบบพี่เลี้ยงเห็นว่าแบบอาชาตินี้ใส่อันนี้มาแล้วเรายังไม่ออกจากห้อง
คือมีการแอบไปส่องก่อนว่าแต่ละคนเขาทำยังไงกัน
ถ้าถ้าเวลามันมีนะคะ
ชุดไม่เคยโดนกรีดแต่รองเท้าโดนกรีด
นะคะโดนสลับ
อ๋อโดนสลับมียะ
รองเท้าหนูหายแล้วทุกประเทศอะแล้วเขาจะให้รองเท้าแล้วมันก็จะเขียนเราจะเขียนชื่อประเทศใต้รองเท้าหนูเขียนไทยแลนด์ แล้วเสร็จแล้วหนูก็ไปวางไว้ไปเตรียมตัวกลับมารองเท้าหายเพราะว่ามันมีปัญหาปีนั้นเรื่องไซส์ไม่พอบางคนก็เลยต้องแบบยัดยัดยัดเข้าไป
แต่รองเท้าอย่างเงี้ยเขาคือเขาจะจัดให้
เขาจะจัดให้
เอออันนี้มันมันเลยมันเลยยากเหมือนกันเนาะ